เมื่อคืนออกไปส่องปูครับ <coughs> ปูกล้ามใหญ่ๆ ออกไปประมาณเกือบๆชั่วโมง ฝนตกซะก่อน ปูนี่ก็ประมาณสัก 3-4 โลได้ครับผม ปูกล้ามโต เป็นปูขนาดใหญ่ ปูกล้ามแบบนี้ ปูตัวผู้กล้ามโต